ราคาอยู่ที่น่าจะประมาณ 2,000 กลางไปถึง 2,000 ปลายนะครับ ก็เป็นไฟฉายตัวเล็กที่สเปคจี๊ดมากเลย นะ ตัวเล็กสเปคจี๊ดน่าจะเป็นแคปชั่นในชื่อคลิปได้เลยนะครับ ไฟฉายตัวนี้ผมยืมมานะครับ เจ้าของซื้อจาก Shopee หรือ Lazada นี่แหละนะครับ เขาบอกว่าราคาประมาณ 2,000 กลางค่อนไปทางปลายประมาณ 3,000 ไม่เกินนั้นนะครับ นี่คือ Lumintop EDC Flashlight นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น Ant-Man ว่ายังไงนะครับ ซึ่งก็เป็นไฟฉาย Light Excitation Phosphor นะครับ หรือว่า Laser Excitation Phosphor LEP ซึ่งว่าเป็นไฟฉายเลเซอร์นะครับ ที่ตัวเล็กมากตัวหนึ่งเลยใน Industrial หรือว่าอุตสาหกรรมผลิตไฟฉายนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเห็นจะมีคุณฟิมี่สปาเกตตี้นะครับ ในช่อง HypnotizeFS Review ไว้แล้ว แล้วก็เธอมีจำหน่ายด้วย ถ้าเกิดสนใจก็ลองไปถามสอบถามเธอได้นะครับ ไม่แน่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ใน pin comment แล้วกัน แล้วกดเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนราคาก็ไปถามเธอเอาเองว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่สืบทราบมาก็จะประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ Ant-Man Aluminum Copper Brass Titanium Polish Titanium Sandblast Stone Wash น่าจะออกมามีหลายเวอร์ชันแหละต่อไป แต่ว่าชื่อรุ่นนี้คือ Ant-Man จริงๆด้วยนะ และเป็นรุ่น Aluminum Version นะครับ เปิดกล่องมา จะมี pamphlet หรือว่าแผ่นพับนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดของไฟฉายตัวนี้ทั้งหมดเลย เป็นภาษาอังกฤษสเปคนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นภาษาจีน แล้วก็จะมีตัวไฟฉายนะครับมา เทยากจริง สายคล้องมือผมไม่แน่ใจว่าจริงๆมีมาด้วยไหมนะครับ เพราะเจ้าของเขาอาจจะเอาออกไปใช้งาน แล้วก็ลืมใส่กลับมาแต่ไม่เป็นไรนะครับอะไหล่ O-ring ก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามีไหม ไฟฉายตัวนี้ก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กเลยแหละนะครับ อยู่ในมือก็ถือว่าจับถือถนัดอยู่นะครับ แต่ตัวมันเล็กนะครับ ก็เป็น Sub Compact Everyday Carry ขนาดประมาณลิปสติกแท่งหนึ่งแต่อาจจะอ้วนกว่าหน่อยนึง ถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ 21700 นะครับ ก็จะยาวกว่าหน่อยนึง แต่ความอ้วนก็น่าจะพอๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะไม่ถึง100กรัมนะครับ ถ้า คาดการไม่ผิดเนาะ อยู่ที่ประมาณ 70 กรัมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็น่าจะไม่รวมแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ หรือว่ารวมแบตเตอรี่ด้วย ก็ไม่ได้เป็นภาระมากนะครับ คิดซะว่าต่ำกว่า 100 กรัมแล้วกัน โทรศัพท์ iPhone เนี่ย ใส่เคสนี่ประมาณ 200 กรัมได้นะ 200 กว่ากรัมนะ อันนี้ก็เบากว่านะครับ โครงสร้างของเวอร์ชันตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำนะครับ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีสี body อื่นมาไหมที่เป็นอลูมิเนียม แต่ว่าไทเทเนียมอะไรพวกนี้น่าจะออกมาแน่ๆนะครับในอนาคต ซึ่งตัวไฟฉายเองก็จะมีลักษณะหัว bezel เป็นเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ ข้างในจะเห็นว่ามี optical lens ซึ่งเป็นเลนส์ที่ใช้ควบคุม pattern แสงให้ออกมาเข้มแล้วก็ส่องไกลนะครับ ต้นวิดีโอเห็นไปแล้วนะครับ ว่าแสงตัวแค่นี้แต่โคตรแรงเลยนะครับ โคตรแรงหมายถึงเข้มแล้วก็ส่องไกลมากนะครับ แต่ว่าความสว่างลูเมนไม่เยอะเลยนะครับ อยู่แค่ 165 ลูเมนมี step เดียวด้วยนะ เปิดปิดแค่นี้นะ ไม่มี low ไม่มี strobe อะไรแล้วนะครับ เท่าที่ทราบมา runtime เนี่ย เมื่อเปิดนะครับ เริ่มแรกเนี่ยอยู่ที่ 165 Lumen เนี่ย เปิดได้ 62 นาทีนะครับ ที่แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 1,100 มิลลิแอมแบตเตอรี่ที่ใช้เป็น 14500 ลิเธียมไอออนนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุน้อยลงมาก็จะเหลือแค่ประมาณ 50 นาที ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ส่วนค่า intensity หรือค่าความเข้มข้นนะครับ อยู่ที่ 87,025 แคนเดลา ระยะส่องไกลสุดอยู่ที่ 590 เมตร เพราะเป็นแสง step เดียว Impact Resistance อยู่ที่ 1 เมตร กันน้ำอยู่ที่ IPX8 ลงน้ำได้ลึก 2 เมตรนะครับ ความยาว 100 มิลลิเมตรก็คือ 10 เซนติเมตร 4 นิ้วนะครับ ความยาว ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแสงก็จะเป็น white laser นะครับ ความ สิ้นเปลืองกระแสอยู่ที่ 6 วัตต์ต่อชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนั้น โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ เลนส์ก็จะมีการเคลือบ Anti Reflect Coat หรือว่า AR Coat ไว้ หัวเหลี่ยมๆตรงนี้ช่วยในเรื่องของการป้องกันการกลิ้งได้ประมาณหนึ่งนะครับ คลิปก็ช่วยได้ด้วย แล้วก็มีร่องระบายความร้อน ซึ่งจากที่ลองใช้งานนะครับ ลองเปิด test ดูเนี่ย ประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาที เริ่มรู้สึกถึงความร้อนบริเวณนี้ อุ่นๆนะ ไม่ถึงกับร้อนมาก ยังถือได้นะ ยังเปิดต่อได้ ตรงนี้จะมีชื่อ serial number กับชื่อยี่ห้อนะครับ Lumintop ส่วนชื่อรุ่นไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีลาย No-ring กันลื่นตั้งแต่บริเวณกลาง body ฝาท้าย ตรงนี้จะเป็นวงแหวน น่าจะเป็นสเตนเลสหรือเป็นทองเหลืองนะครับ เป็น accent สีทอง แล้วก็คลิปก็เป็นแบบ two way สามารถจะฮก bezel up bezel down แล้วก็ถอดออกได้ถ้าไม่ต้องการ ฝาท้ายเป็นสวิตช์นูนสีเทา มีสัญลักษณ์กระต่ายอยู่ตรงท้ายนะครับ แล้วก็ไม่มีรูร้อย lanyard ไม่มีขอบบังสวิตช์ทำให้กดใช้งานง่ายมากครับ แตะติดปล่อยดับแบบนี้ UI ไม่มีอะไรเลย แตะติดปล่อยดับ กดคลิก เปิดค้าง แค่นี้นะครับ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เปิดหัวออกมาข้างในจะเห็นว่ามี contact นะครับ ทองเหลือง แล้วก็จะมีตัว reverse polarity protection หรือตัวป้องกันการใส่แบตเตอรี่กลับด้าน ถ้าใส่แบตขั้วลบ หรือว่าแบตหัวแบนใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 14500 เท่านั้นนะครับ ใช้ Double A หรือว่า Nickel Metal Hydride Recharge 1.2 1.5 ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ เกลียวติดตั้ง O-ring มาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Accent นี่ก็สามารถน่าจะนะครับถอดได้ถ้าไม่ต้องการแต่ว่าใส่ไว้ดีกว่าเนาะ ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ในตัวนี้จะเป็น 920 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ความจุก็ไม่เยอะมากนะครับ มีเยอะกว่านี้ 3.7 โวลต์ 3.4 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ เป็นแบตหัวนูน มี USB-C นะครับ อยู่ที่หัวแบตเลย คือเสียบชาร์จที่หัวแบตเลย ในกล่องน่าจะให้ USB-C มาด้วยนะครับ น่าจะมีมาแต่ว่าพอดีเป็นกล่องที่ผมยืมเข้ามานะ ไม่ได้เป็นของผมเองก็อาจจะเก็บแยกจากกันหรือไม่ก็เขาใช้งานอยู่เราก็ไม่ได้ใส่มาแค่นั้นเองนะครับ ส่วนท้ายเองก็จะหมุนออกมาได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสปริงโหลดตรงท้ายและมีเกลียวติดตั้ง O-ring มาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของคลิปสามารถจะเอาออกได้นะ ถ้าไม่ต้องการจะใช้นะ ก็หยิบออกด้วยการถอดฝาก่อนแล้วก็ถอดคลิปออกนะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับ แตะติดปล่อยดับแสงเข้มมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูเนาะ นี่นะครับ เป็นลำเลยนะครับ ในนี้จะเห็นเลยว่าเป็นบ้องเลยนะครับ แสงเป็นลำเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นแสงที่สว่างมาก แล้วก็ส่วนตัวหน้าเลนส์นะครับ จะเห็นว่ามี gasket หรือตัวเรืองแสงนะครับ เป็นตัวที่ทำออกมาให้ดูมีกิมมิคอะไรประมาณนี้นะครับ เท่ๆดีหลังจากที่เราเปิดใช้เพราะแสงมันทะลุผ่านไฟฉายตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ เปิดปิดแค่นี้นะครับ แสง 165 Lumen ความสว่างระดับเดียว runtime ประมาณ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมง โดยประมาณนะครับ แล้วแต่แบตเตอรี่ แล้วก็ Impact ที่ 1 เมตร ลงน้ำ IPX8 ได้ 2 เมตร กันฝุ่นกันน้ำได้สบาย ใช้แบตเตอรี่ 14500 เท่านั้นนะครับ AA ใช้ไม่ได้นะครับ แบนห้ามใช้ มันจะเปิดไม่ติดเลยนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 60 กว่ากรัม ไม่ถึง 100 กรัมนะครับ นี่คือ Lumintop Ant Man Lumintop ตัวนี้เป็น LEP แล้วก็ใช้ body เป็นอลูมิเนียมเวอร์ชันคิดว่าไทเทเนียมแล้วอื่นๆ น่าจะออกมาอีกในอนาคต ก็ประมาณนี้นะครับ แสงดีมากเลย ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กลางค่อนไปทางปลาย ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ไปหาซื้อกันนะครับ นี่คือ LEP หรือว่าไฟฉายเลเซอร์ขนาดเล็กที่สุดเท่าที่ ตอนนี้จะมีนะครับ อนาคตอาจจะออกมาอีกนะ เราเจอกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เราเจอกัน episode หน้า HEBI RAIDEN out.